ปลา ปลาบอนบุยบุยใบใบ มาเก็บผักกูดกับยายแพงจ้า ใส่ยายหยอดมันนะ
นี่
โอ้ นี่ไงนี่ไงนอดยอดผักกูดพี่น้อง เป็นจังสีนะคะ นี่ โอ้ย นี่นะ นี่ แกงกินนะแซ่บเด้อยามนี่
อืม เดี๋ยวที่ว่า ดีกว่าบ่มี
เนาะ อื้อหือ คักแท้ หยอดนั้นแห้งไงหูยคัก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  นี่ยาย อือหือ โอ้ยโอ้ย โอ้ยพุ่นน่ะกักสากอีกสี่อีกโอ้คักเลย
โอ้ยนี่นะมันตายไปสร้างนะนะ
ใช่ยาย โอ้ยบ่เห็นโอ้ยใหญ่ๆงามๆเลย อือหือ ตา โอ้โหพุ่นน่ะงามอหลียาย อุ้ย สวยมากเลย นะ อือหือ ยอดงามๆ ผักกูดมันหมักอยู่ในหน้าบึ้งได้พี่น้องโอ้โอ้โอ้ยอดหักแล้ว
นาคำ
อยู่ในหน้าค่ำหน้ามีหนำนะพี่น้องนะ
น่ะ
นี่
เห็นบ่
ฮะ
อยู่ในนั่นน่ะ
อืม
อ้าว
ยายอ่ะใส่
อืม
อืม แกงแซ่บๆใส่หน่อไม้ แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บได้ยาย
โอ้คือกัน
เฮาน่ะมักแกงใส่หน่อไม้ มันแซ่บกว่ากันเลยนัว นัวทั้งหน่อไม้นัวทั้งผักใส่กัน อือหือ คักอะลี พี่น้องเอ๋ย ฝุ่นยายแพงมนปลาขวักแหละ อืม นั่นพี่น้องยอดมันจะเป็นอย่างซี่ บรรยากาศ บรรยากาศบ้านนอกคอกนาของเรา สดชื่น สดชื่นแจ่มใส นี่ มีผักมีหญ้าก็กินไป โอ้คักเลยยาย ป๊าด นะยอดมันนะ อื ม
เลี้ยงหลานตาก็เลยเอียงมาสะดอก
อืมสิบานอีหลีน่ะ อีกสองสามมือนะบานแล้วนี่ หืม คักแฮง คักแฮงคักแฮง
มันยังบานแน่เลยได้นี่
เริ่มบานและอันบานก็ดิ อุ้ยมองเดียวนี่ก็ได้หลายแท้เฮ้ย คักอีหลี นี่
เริ่มบานเลยได้นี่
ยังโอเคอยู่ ยายเอ๋ย โอ้ผุนนะ นี่เทิงเทิงสิ ทิมกระตาเลยได้ยายผุน กระตาทิมไปผุนแล้ว อือหือ คักแน่ คัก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  อือหือ มีแต่หยอดใหญ่ๆ นะ อือหือ ผุนผุนผุนอุ้ยหลายอีหลีเนาะยายเนาะโอ้ย บ่ได้น้อยเด้อค่ะสะพ่อจะได้หลาย จะมาเก็บนี่ ใบบรรยากาศให้ได้มาเก็บผักกูดนี่ ยายต้องเอาเตยหอมมาปลูกใส่น้ำได้ยายเด้อ ให้มันหอมเตยหอมนะนะยามเขาพาไปเก็บผักนะ ยามเขาพาไปเก็บผักนะให้มันผ่านเครือเตยหอม หอมหุยหุย โอ้ยหยอดฮักเปิด พี่น้องเอ้ย อื้อหือ คักคักน่ะหยอดนี่ผัดกายไปพี่สังเฮานะเนาะน่ะยายน่ะ
อืมงามใช่เนาะ
หยอดงามแท้ เฮากายเสยแหละ อืม เยอะแยะไปหมดเลย ข้างนี้ก็มีบ่ยาย
อืม
เออเฮาบ่เคยลงมาหอดจักเทื่อ อู้พี่น่ะ มีแต่หยอดผักกูด ผุนทางในผุน อยากบานแล้วทางใน อืม เยอะแยะเลย โอ้ยคุณกะเว้าก็ได้ ห้องกะห้องแท้บางเสาร์ตั้งแต่ตีห้าปลุกเฮานะเฮาละว่าโอ้ย ก็บ่เข้าใจแท้เด้ อุ้ยยายมีตะกะแตนหลายๆอุ้ยป่าธรรมชาตินี่เนาะ มีสิ่ง มีสัตว์ มีตะกะแตนเฮ้ย เต้นอยู่โขบโขบอยู่ อือหือ คักๆพี่น้องเฟิร์นอันนี้นะ เฟิร์นก็มี อันนี้เฟิร์นนะพี่น้องมันเป็นผักกูดเด้ อืม ธรรมชาติสวยงามเสมอ เอาก็ไม่หมด เอาก่อน เนี่ย
แต่คนนี้มันก็ดีกว่าเต็มตึ้ง
ฮะ
คนนี้มันก็เต็มตึ้ง
เต็มตึงคือเก่า เฮาคักอันนี้เด้ไผยางแถวนี้จุดแปดนี่
ที่สาง
ทางมันบ่ยาย
สางพวกไหน
ทางให้มันแปดเนาะ
เห็นหือ
น่ะโอ้ยยอดผักกูดนะ ถ้าเบิ่งบ่คักก็บ่ได้เห็น
อ้าวฉันเขาก็ได้กินเลยเขาหาบ่เห็นค่ะ
อืม เนี่ยงามแท้
ได้หลายเลย เขาบ่เห็น
บ่เห็นอีหลีเด้อหาบ่เป็นบ่เห็นเด้อนี่ อื้อหือ ยอดงามอีหลี อื้อหือ คุณน่ะ อุ้ยหลีอยู่ในแห้งยอดใหญ่ โอ้ยยายเอ้ยสะอ่อนเด้ คักอีหลี อือหือ
แปลกๆคือน้อยมัน
โอ้คักอีหลียายพุ่นน่ะ อยากบานก็มีแล้ว มักบรรยากาศ
ตามึง
เจ้าทาเฮาจะหึงบ่ <laughs> เฮาบ่หวางจักเทื่อ หยากก็หยากจักหยากเพียง ยายเอ้ย
มันสิพาไปนี่มันกูดขึ้นยาวๆทักหน่อยมันก่อนว่ามันจะเอิ่นมัน
หืมคักอีหลี พี่น้องเอ้ยพุ่นนะอันนี้เฟิร์นเฟิร์นขึ้นกับต้นไม้นี่
นี่นะ
ขึ้นกับกกปามมีแต่หนอนใหญ่ๆหุ่นยายแพงอืม
นี่นะ นี่ไง
โอ้ย คักลีเนาะยายเนาะ มันซ่อนเด้ อืม แต่ยอดใหญ่ๆเลย ผักอันนี้ก็กินได้ได้เนาะยาย นี่เขาจะเอาไปพัดอยู่นี่ยอดมันนี่งามๆนี่ เนี่ยอุ้ยหลายอยู่งองมันนะ เขาเอาไปผัดอยู่นะ เอายายอะ พอแล้วมั่ง โอ้โห
เอาเว้ยบ่หั่นน่ะ
เบิดเลยแล้ววะ
นั่นน่ะ
ฮะ
มันบานนี่ค่ะ
ใช่
บ่บ่
บ่เห็น
เนาะคนทุ่งนี่เจ๋ขนาด
โอ้เห็นแล้ว โอ้ย งามก็งามแท้ๆก็ยังบ่เห็น ตาก็ได้ มั่นใจอยู่บ่ว่าสิเบิดเนาะบัดนี้เนาะ น่ะ นี่ก็โลดมันแก่นี่แสบได้ แก่ซำนี่ใบเลื่อมๆนี่ เอ้า เธอมาทำอะไรตรงนี้มาเฝ้าผักเหรอ โอ้ยหาสิได้มาแบงผักหนอกแล้วมาปลูกแหละ ฮ่าพริกแล้วค่ะเคย เป็นมากเรียบร้อย โอ้ หลายกระสอบกระแสบตั้งอยู่นะพริกแล้วได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งผักทางนี้ก่อนผักกรูด มีหรือเปล่าอันนี้เตา โอ้ยายหลายหลายยายพุ่นน่ะ อือหือ เยอะแยะเลย สะออนดี อือเบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่ คักเถอะเด้ ไส้เฮิมมันกินอยู่บ่อันนี้นะยาย เขาบ่พากันกินดอกเนาะผู้ชายนี่เนาะ ผู้ชายเขาบ่มักผักมักหญ้าเนาะ อื้อหืองามอหลีเนี่ย
ไม่สัน
<laughs> เขาบ่สัน เขาไม่สันยายแพงว่ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ย ข้าตั้งแต่เบิ่งอันนี้ ตกขี้ตุ่ม น่ายายหยอดมันอยู่พอปู้
ไหน โอ้ขักยังไง
อืม คักอหลี คักอหลีอหลอนี่แหละ
ใบตองโอ้ย
อ่ะมา
จ้า
เจ้าก็บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวแขนยิ้วเนาะยายเนาะ
บ่ มึงทำบ่ได้ใส่
บ่แล้วเฮาบ่ได้มนคือเจ้า เฮาเด็ดเอาแต่มองเป็นแปน พุ่นน่ะยอดนั่นน่ะหูย ยาวขวดหลวดอยู่ คักอหลีน่ะ อู้ยยอดนี่ ยายเบิ่งเอาก่อน
คือค่าแห้ง
ยายน่ะงามแท้ ปาดโถ นี่ อื้อหือ อย่างงามเลย ใส่คางข้างนี้นะ มันไปหดใส่ยาย เก็บเอาก่อน เสียงสาวนิซ่า
ใส่ให้มันสวยๆนี่กว่า
<laughs> ใส่มันสวยๆนะยายปะ โกหมกผาวเล่านะพี่น้องเห็นบ่ หมกผาวไฟบ่นี่ คือเนาะ เบิ่งกกคือหมกผาวไฟ บ่เห็นเฮ้ย โอ้ยนั่นน่ะแหละตา แต่ว่าเขาเห็นอยู่เสียบาด พี่ใด พี่ได้เขาเห็นนะพี่ได้ยาย อันแดงๆพี่ได้ โอ้ย มุนเบิดเพื่อนางได้เก็บ ยายอะ เสียงนี้ซ่าหน่อยมันลงมาเนี่ย
ไหนนั้นก็บ่ได้
บ่เห็นนะ นางไม่เห็น ผู้น่ะยอดนั่นอยู่ผู้โอ้ คานไปเอา
ว้า
พอแหละ
เยอะหรือบอกไป
เยอะแล้วพอแล้ว
เยอะแล้วเขากลับบ้าน
จะไปเอายอดนั้นก่อนนะยาย โอ้ยเป็นตะยานแท้อันนี้
ใช่หรือว่าไม่สั่นนั้น
เจ้าอย่าไปว่าเด้อเจ้านะบ่มีเกิบบูดนะ มันรกมาก เลยนะยายนะ เอ้ย ไปทางพุ่นแหละ วู้ ได้กระตาหนึ่งแล้วพี่น้องคุณ พอแล้ว นี่ร้ายแล้ว เมื่อกัน บรรยากาศยามแลง แน่โมเบิร์ดบ่ โอ้ย ตาบ่เห็นหุงเลยเนาะยายเนาะ อืมขอบคุณที่รับชมนะคะพี่น้องเมื่อก่อน เมื่อขนมข้าวต้มต่อก่อน